สำหรับใครนะคะที่อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจออนไลน์นะคะแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงดี สินค้าก็ไม่มีความรู้ก็ไม่มีนะคะ วันนี้แว็กกรุ๊ปของเรายินดีต้อนรับนะคะสำหรับทุกคนที่มาร่วมเป็น partner กับเรานะคะแว็กกรุ๊ปเนี่ยเราจะมีบริษัท partner นะที่ผลิตกองทัพสินค้าขนาดนี้นะทั้งสินค้าที่เป็นในรูปแบบของ local แล้วก็ global นะคะที่เราร่วมงานด้วยเนี่ยจะเป็นคนที่คอยผลิตสินค้าตรงนี้ให้กับเรานะคะรวมถึงหลังจากนี้ถ้า partner ของเราเนี่ยมีการผลิตสินค้าออกมาอีกนะคะ เรามีสิทธิ์ที่จะนำสินค้าของเขาไปจัดจำหน่ายได้ทั้งหมดเลยนะคะ โดยที่ตัวเราเองเนี่ยไม่ต้องใช้เงินลงทุนในการที่จะไปผลิตสินค้า ไม่ต้องไปติดต่อเรื่องอย.ไม่ต้องเสียเงินในการสต็อกของเต็มบ้านนะคะ เราสามารถมีสินค้าเหล่านี้ไปจำหน่ายได้นะคะ แล้วบางคนบอกว่าเราไม่มีความรู้เรื่องค้าขายออนไลน์ เราจะทำได้ไหมจะทำยังไงนะคะ ครอบครัวแว็กกรุ๊ปของเรานะคะ วันนี้ออฟฟิศที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนสามารถเข้ามาเรียนรู้นะคะ คุณจะได้เรียนรู้วิธีการมีเว็บไซต์หน้าร้านค้าเป็นของตัวเองนะคะ การโปรโมทสินค้าต่างๆ ไปทั่วโลกจะทำยังไงนะคะ ทั้งหมดตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้ว ถ้าเราจะไปเสียเงินคอร์สเรียนเนี่ยก็คงต้องใช้เงินเยอะมากๆนะคะ แต่วันนี้สำหรับทุกคนที่เข้ามาร่วมงานกันกับที่แว็กกรุ๊ปเนี่ยคุณจะได้รับทั้งเว็บไซต์นะคะทั้งวิธีการช่องทางการจัดจำหน่าย รวมถึงสามารถนำสินค้าเหล่านี้ไปจำหน่ายได้นะคะฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ตัวคุณเองเนี่ยก็สามารถจะได้ความรู้ในการค้าขายออนไลน์ตรงนี้ไปได้เลย ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้ามาร่วมงานกันนะคะ